สมองของคนเราเป็นสิ่งที่ซับซ้อนยิ่งกว่าอะไรในจักรวาล มนุษย์เรายังแทบจะไม่เข้าใจมันอย่างถ่องแท้เลยด้วยซ้ำ อวัยวะสุดพิศวงนี้มีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีน้ำหนักเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม แต่มันก็สามารถทำงานเสมือนซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่คอยควบคุมร่างกายเลยทีเดียว ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา มีการศึกษาและค้นพบการทำงานของสมองที่ทำหน้าที่ควบคุมการเคลื่อนไหว การสร้างภาษา การรับรู้ความรู้สึก และอื่นๆอีกมากมาย ปกติแล้ว เอ ไอ ทั่วไปจะมีเป้าหมายเพื่อเลียนแบบกระบวนการทำงานดังกล่าวของสมองมนุษย์ แต่บริษัทแห่งหนึ่งมีเป้าหมายอันยิ่งใหญ่เหนือไปกว่านั้น Neuralink โดย อีลอน มัสก์ ได้พัฒนาชิปขนาดเล็กที่สามารถเชื่อมต่อกับสมองมนุษย์ได้โดยตรง เป้าหมายระยะยาวของ Neuralink คือการเชื่อมสมองของมนุษย์เข้ากับคอมพิวเตอร์ได้อย่างไร้ขีดจำกัด วิธีนี้จะช่วยให้มนุษย์สามารถผนึกความนึกคิดของตัวเอง ร่วมกับการประมวลผลและการจัดเก็บข้อมูลที่ทรงพลังของคอมพิวเตอร์ได้ ราวกับว่าเราสามารถเข้าถึงคลังความรู้มหาศาลบนอินเทอร์เน็ตได้อย่าง Google และนำมาวิเคราะห์เพื่อใช้งานได้ภายในเสี้ยววินาที ไม่มีใครรู้ว่า Neuralink จะประสบความสำเร็จหรือไม่ แต่ตอนนี้บริษัทมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วจนใกล้บรรลุเป้าหมายในระยะสั้นแล้ว อีกไม่นานเราอาจได้เห็นชิปของ Neuralink ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้คนที่ได้รับบาดเจ็บหรือป่วยเป็นอัมพาตได้ โดยเมื่อผู้ใช้งานเคลื่อนไหวร่างกาย ชิปที่ฝังไว้จะส่งคำสั่งนั้นไปยังอวัยวะ หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์รอบๆให้ปฏิบัติตามคำสั่ง Neuralink จึงหวังว่าจะสามารถช่วยให้บุคคลทุพพลภาพกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายอีกครั้ง หลังจากประสบความสำเร็จในการทดลองกับสัตว์แล้ว บริษัทเชื่อว่าจะพร้อมทดลองกับมนุษย์ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด และมีแผนที่จะนำเทคโนโลยีนี้ไปรักษาโรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล รวมถึงการควบคุมฮอร์โมนให้สมดุลได้อีกด้วย เพราะสมองเป็นศูนย์กลางควบคุมการทำงานของร่างกายมนุษย์ทั้งหมด Neuralink จึงมุ่งมั่นที่จะปลดล็อกศักยภาพของสมอง เพื่อยกระดับความสามารถและคุณภาพชีวิตของมวลมนุษย์รุ่นต่อๆไป